สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS นะครับสำหรับ PeterGBS Channel นะครับตอนนี้ซีรีส์ใหม่นะครับพี่ปุ้ยขอเสนอซีรีส์เส้นทางสายโซโล่นะครับสำหรับ อี พี แรกเนี่ยพี่ปุ้ยได้มีแบบฝึกหัด Major Scale นะครับแรกเลยที่น้องๆควรจะฝึก แต่หลายคนคงจะเคยฝึก pattern นี้มาแล้วนะครับแต่เดี๋ยววันนี้พี่ปุ้ยจะเพิ่มความน่าสนใจโดย เราจะมีเทคนิคในการสไลด์เพื่อที่จะเชื่อม pattern C Major Scale สองตัวเนี้ยเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็เราสามารถประยุกต์ใช้เวลามีทางคอร์ด มารองรับนะครับซึ่งในตัวอย่างนี้เดี๋ยวพี่ปุ้ย ตอนหลังนะครับพี่ปุ้ยก็จะมีแบบฝึก progression นี้ให้ด้วยน้องๆก็สามารถฝึกโซโล่ตามไปด้วยนะครับความยาวประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับเพื่อให้น้องๆได้ลองไล่ดูก็คือ progression ง่ายๆในในแบบฝึกหัดนี้พี่ปุ้ยใช้ progression ที่มีคอร์ด C ครับ อ่าแล้วก็คอร์ด A minor คอร์ด F คอร์ด G ทีนี้หลายคนคงเกิดคำถามข้อสงสัยมากมายว่าเล่นไปตั้งสี่คอร์ดแล้วตอนโซโล่อะเราต้องโซโล่ให้มันเราต้องรู้ทุกสี่สเกลนี่เลยหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าจะเขาดิ้นคอร์ด C ปุ๊บเราก็ต้องเล่น C major พอไปเล่นคอร์ด A minor เราก็ต้องไปเล่น A minor พอเข้าไปคอร์ด F เราก็ต้องเล่น F แบบนี้หรือเปล่าซึ่งพี่ปุ้ยเคยสงสัยเดี๋ยวคลิปนี้พี่ปุ้ยมีคำตอบให้ด้วยนะครับโอเคพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งสายแล้วไปลุยกันเลยครับ อ่าสายหนึ่งพี่ปุ้ยตั้งเสียง E นะครับ สายสองเสียง B สายสามเสียง G สายสี่เสียง D สายห้าเสียง A สายหกเสียง E โอเคครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับแบบฝึกหัดนี้สามารถฝึกได้ทั้งบนกีตาร์โปร่งและกีตาร์ไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นน้องๆที่มีกีตาร์โปร่งก็สามารถฝึกได้กีตาร์ไฟฟ้าพี่ปุ้ยจะใช้เสียง clean นะครับเพื่อให้อ่ามันเป็นเสียงพื้นฐานเราจะได้ฟังโน้ตชัดเจนมากขึ้นด้วยแล้วก็ได้เห็นถึงน้ำหนักการดีดด้วยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีการกดนะครับบนสายไหนช่องไหนกันบ้างนะครับ ครับผมสำหรับการกดจุดต่างๆนะครับพี่ปุ้ยก็จะเริ่มจากสายห้านะครับอ่าสายห้าอยู่ตรงนี้นะครับโน้ตตัวแรกครับ อ่ามาให้ ก็คือโน้ตตัวโดหรือโน้ตตัว C นั่นเอง อ่าต่อมาเล แบบฝึกหัดนี้อ่าเอานิ้วก่อนเลยนะครับ พี่ปุ้ยจะใช้นิ้ว กลางกับนิ้วก้อยเล่น ต่อมา สายสี่นะครับมีฟาซอน อ่านิ้วตามนี้นะครับชี้กลางก้อย ต่อมา ชี้นางก้อยนะครับลาทีโดให้เราพยายามจำชื่อโน้ตไปด้วยหรือถ้าใครออกเสียงได้ก็จะดีมากอย่างเช่น โดเรมีฟาซอลลาทีโด แบบนี้จะดีมากเราจะได้คุ้นหูคุ้นปากเวลาร้องเพลงจะได้ไม่เพี้ยนด้วย พอมาถึงตรงนี้ทำยังไงนะครับ ทีนี้ pattern นี้มันก็คือสิ้นสุดละแปดตัวต่อมามันจะมี pattern หนึ่งครับอยู่ตรงนี้ มันคือโดเรเหมือนกันนะมีฟาซอน อ่าทีนี้พอมาถึงตรงนี้พี่ปุ้ยจะสไลด์นิ้วก้อย เห็นไหมครับตรง C สีเขียวมาสีแดงตัว D เพราะฉะนั้นเนี่ยในบรรทัดที่เราเล่นสายสามเนี่ยเราจะเล่น เห็นไหมลาทีโด สไลด์ เห็นไหมครับเป็นการสไลด์จากนั้นก็ต่อด้วย ตรงนี้พี่ปุ้ยใช้นิ้วชี้นะครับนิ้วชี้นิ้วกลาง นิ้วก้อย จบด้วย อ่า pattern ชี้นาง ก้อย อ่าทีนี้การดีดพี่ปุ้ยจะใช้การดีดสลับหรือเรียกว่า alternate picking หมดเลยดีดขึ้นลงสลับกัน นะครับไม่ว่าสายนั้นจะเป็นสายไหนการการดีดมือขวาก็จะสลับอย่างนี้ โอเคเรามาฝึกขาลงช้าๆนะครับพี่ปุ้ยเล่น อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เร็วขึ้นนิดนึง โอเคน้องๆพอทำตามได้นะครับ ทีนี้ ขาขึ้นขาขึ้นหมายความว่าไล่จากสายล่างขึ้นสายบนพี่ปุ้ยจะเรียกขาขึ้นนะครับ เอาละเราจะมาเริ่มจากโน้ตตัว C นิ้วก้อย อ่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ อ่าโดทีลา ซอนฟามีเลโดประเด็นอยู่ตรงนี้ครับผมพอเรามา เลโดทีนี้ แล้ว บี เอ เราจะใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวเลยนะครับ ก็คือเราสไลด์ อ่าขยายความนิดนึงคำว่าสไลด์คือการเลื่อนมือ อันนี้เขาเรียกการสไลด์นะครับเพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดนี้จะมีการสไลด์ด้วย นะครับการสไลด์มือ พอมาถึงตรงนี้อ่านิ้วชี้อยู่ที่โน้ต A สายสาม เราก็ต่อโดย pattern เดิมที ซอนฟามีเลโด เพราะฉะนั้นขาขึ้นจะเป็นอย่างนี้นะครับช้าๆ พอเราต่อกันสอง pattern อ่าเพิ่มความเร็ว ประมาณนี้นะครับ เราไปฝึกดูจากช้าๆแล้วก็เพิ่มความเร็วไอ้ตรงการสไลด์ตรงนี้ บางทีพี่ปุ้ยไม่ได้ดีดนะก็ แล้วแต่เรานะเราจะดีดทุกโน้ตก็ได้ แต่บางคนอาจจะชอบเสียงการสไลด์ สไลด์เลยก็ได้ อ่าเป็นการฝึกสำเนียงไปด้วยในตัวนะครับแบบฝึกหัดนี้พี่ปุ้ยเป็นแบบฝึกหัดแรกเลยที่พี่ฝึกในชีวิตเลยนะที่อ่าเริ่มเล่นกีตาร์ไฟฟ้าหรือเล่นกีตาร์โซโล่เนี่ย แล้วเราสามารถไปฝึกบนกีตาร์โปร่งได้ด้วยเช่นเดียวกันโน้ตเหมือนกันเป๊ะวาง fingering เหมือนกัน ที่สำคัญคือให้น้องๆฝึกก็คือ นิ้วแต่ละนิ้วมันจะอยู่บล็อกอ่าเราจะไม่ก้าวก่ายกันนะครับโดยเฉพาะบล็อกบนเนี่ย สังเกตคือเราจะต้องเล่นนิ้วนางเอ้ยนิ้วกลางก่อน กลางก้อยชี้กลางก้อยชี้นางก้อยจะท่องแบบนี้ก็ได้นะครับกลางก้อยชี้กลางก้อยชี้นางก้อย อ่าแล้วสไลด์มานิ้วก้อยสไลด์มาเสร็จแล้วระวังตรงนี้นิดนึงเพราะว่าถ้าปกตินิ้วชี้เราจะคุ้นไปที่ช่องนี้ใช่ไหม อ่าแต่จริงๆแล้วนิ้วชี้อยู่ช่องนี้เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดนี้ทำให้เราต้องมีสมาธิอยู่ตลอด ไม่งั้นอาจจะเล่นผิดได้นะครับก็ฝึกทั้งทั้งสมาธิแล้วก็ความจำด้วยแล้วก็อย่าลืมลองออกเสียงมันนะครับถ้าเราออกเสียงปุ๊บ ประสาทสัมผัสในเรื่องเรื่องของกล่องเสียงเส้นเสียงต่างๆรวมถึงหูเราที่เราได้ยินเนี่ยมันก็จะไปลิงก์เข้ากับมือเรามันทำให้เราสามารถแกะโซโล่ได้หรืออ่าเอาไปคิดลูกโซโล่ ในอนาคตได้ด้วยนะครับมันมีประโยชน์มากนะครับแบบฝึกหัดนี้ก็ฝึกให้เป็นธรรมชาตินะครับเล่นให้ชัวร์เล่นให้ช้าให้ชัดความเร็วเป็นผลพลอยได้ครับโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับพี่ปุ้ยเชื่อว่าคงจะได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆสำหรับน้องๆที่กำลังฝึกโซโล่อยู่ถ้าใครชอบใจคลิปนี้อยากเป็นกำลังใจให้พี่ปุ้ยทำตอนต่อไปในซีรีส์นี้อย่าลืมคอมเมนต์ขอบคุณด้านล่างให้เป็นให้กำลังใจพี่ปุ้ยด้วยนะครับสำหรับใครเป็นครั้งแรกที่ได้ชมคลิปในช่องพี่ปุ้ยก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดในทุกซีรีส์ไม่ว่าจะเป็น ทฤษฎีบ้านๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์สอนโซโล่หรือต่างๆที่พี่ปุ้ยอัปเดตก็ได้ไม่พลาดนะครับเชื่อว่าทุกคลิปมีประโยชน์แตกต่างกันไปอยากให้เราเก็บความรู้นี้ไว้แล้วก็ขยันฝึกซ้อมเชื่อว่าวันหนึ่งน้องๆจะสามารถโซโล่และก็เข้าใจเรื่องการเล่นกีตาร์มากขึ้นครับสำหรับตอนนี้พี่ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นกีตาร์ทุกวันครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ